ผู้สอนเนี่ยก็มีเรื่อง lesson learn หรืออะไรพวกนี้นะครับที่เจอในหน้างานจริงเนี่ยเอามาสอนในชั้นเรียน ก็วิชาที่ อี ซี Academy เปิดสอนนะครับก็เกี่ยวข้องกับสายวิชาที่ผมกำลังทำงานอยู่นะครับแล้วก็ตัวผู้สอนเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานในสายวิชานี้เหมือนกันแล้วก็มีประสบการณ์ในการสอนแล้วก็การทำงานจริงมาหลายงานแล้วครับผม Psychrometric Chart Workshop อะครับ เกี่ยวข้องกับระบบปรับอากาศที่ทำงานเนี่ยโดยตรงเลยการเรียนคอร์สนี้เนี่ยก็ช่วยเสริมทั้งความรู้นะครับที่อยู่ในห้องเรียนแล้วก็ผู้สอนเนี่ยก็มีเรื่องเกี่ยวกับ lesson learn หรืออะไรพวกนี้นะครับที่เจอในหน้างานจริงเนี่ยเอามาสอนในชั้นเรียนก็คือให้ประสบการณ์ตรงจากผู้สอนเนี่ยมาถึงผู้ที่ไปเรียนด้วยครับผม แน่นอนครับคือจริงๆอยากจะเข้าร่วมวิชาที่นอกเหนือจากสายวิชาชีพด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ความรู้หลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยครับ The knowledge we can share ความรู้เราแบ่งปันกันได้ครับผม